สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Sunover Gamer นะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นกันนะฮะวิธีการเล่นฮาๆกันนะฮะ เฮ้ยเริ่มเลยกันครับ ผมลง mod ไว้ฮะ mod หนึ่งฮะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะฮะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ โอเค เริ่มเลยกันเนี่ยฮะ อ้าวแหลกไอสัตว์เด้งเลย เอาละฮะ ก็เดี๋ยวผมเล่นเลยนะฮะ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเด้งนะ มันเด้ง มันเด้งต้องเล่นเกม mod นะเท่านั้นนะฮะ เนี่ยโลกเนี้ยต้องเล่นโลกนี้นะ โอเคเนี่ยมันก็จะมีเนี่ย มา สามารถทำได้ด้วยเดี๋ยวแบบโอเค ผมย่องเลยนะเนี่ย ผมย่องอย่างนั้นเนี่ยโอเค ผมวิ่งแล้ว โอ้โห ตัว เนี่ยคุณสงสัยคนนี้มากนะฮะ เนี่ย มันคือชาวบ้านนะ <laughs> ใช้งานไม่ได้ด้วยโอเค ที่จะทำให้ก็คือนี่ฮะเสกไข่ชาวบ้านออกมานะฮะ จะคิดก็ไปเสกไข่ชาวบ้านไม่ได้นะฮะ เราต้อง แอดเอาในนิทานนะฮะ เนี่ย ไข่ชาวบ้านเนี่ยวิกเตอร์เนม สงสัยนะทำไมมันถึงแบบนี้ไอ้สวยแบบนี้ ตรงนี้ไอเทมนะเนี่ยสามารถแอดได้ตรงนี้นะฮะเนี่ย สมมติว่าผมมี1 2 3นะฮะโอเค ไปโอเค add item ฮะ ถ้ามันไม่มีเราก็จะไม่ได้นะฮะ add ครับ เห็นไหม โอ้ลืมใส่จำนวนฮะ add item ไม่มีฮะ ID เลยจะน้อย เอา52อันครับไม่มี อ๋อนี่ฮะเนี่ยเราจะได้เนี่ย เป็นเพนเพนเพนฮะวันนี้ก็ขอสวัสดี นะฮะก็สำหรับ mod นี้ก็ ขอสวัสดี ครับ